สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับมาติดตามข่าวร้อนเลยนะครับต้องบอกว่ากดดันหนักเลยครับตอนนี้ล่าสุดครับกองหน้าลูกครึ่งทีมชาติไทยแหละครับหลังจากประกาศนะครับที่จะมาเล่นให้กับทีมชาติไทยหลังจากเลือกแล้วนะครับและมีการเซ็นเอกสารเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับทางจู๊ด สุนทรัพย์เบลนะครับตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่าต้องเผชิญกับการตัดสินใจครั้งใหญ่อีกครั้งแหละครับเพราะว่าทางเฮดโค้ชนะครับของ Grimsby Town เนี่ยออกมาเปิดเผยนั่นก็คือเดวิดอาร์เทลนะครับว่าคุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะไปเล่นให้กับทีมชาติหรือไม่แล้วก็มาแจ้งกับผมภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งจากตามรายงานแล้วเนี่ยนะครับต้องบอกว่าโค้ชก็พูดประมาณว่าสนับสนุนเต็มที่นะครับในการรับใช้ทีมชาติของจู๊ด สุนทรัพย์เบลแต่การไปรับใช้ทีมชาติเนี่ยเขาไม่ได้ขวางหรือว่าไม่ได้อยากโน้มน้าวอะไรนะครับแต่คุณก็จะต้องเลือกว่าการเล่นให้กับทีมชาติกับการเล่นให้กับสโมสรเนี่ยก็ตัดสินใจมาเพราะว่าทางเฮดโค้ชบอกว่าไม่อยากจะดึงเอาไว้นะครับว่าบอกเดี๋ยวจะหาว่าไม่ให้ไปทีมชาติหรือคิดว่าอ้าวถ้าอยู่ที่นี่แล้วจะไปสัญญาอะไรกับการที่ลงเล่นให้กับกิมสบี้ทาวน์หรือเปล่าเนี่ยเขาก็เลยไม่ได้พูดตรงนี้ออกมานะครับสิ่งเดียวที่สัญญาได้ก็คือคุณจะได้รับโอกาสในการฝึกสอนที่ดีนะครับได้รับโอกาสในการฝึกซ้อมการปฏิบัติที่ดีและคุณจะได้พัฒนาแน่นอนนะครับแต่การพูดเนี่ยมันออกแนวลักษณะว่าโอเคถ้าคุณเลือกฝั่งนู้นเนี่ยคุณก็เลือกทีมชาติแต่สโมสรเดินหน้าไปต่อแล้วถ้าคุณกลับมาคุณก็ต้องมาฝึกซ้อมเป็นพระอันดับใหม่อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าโค้ชจะชอบด้วยเปล่านะเพราะว่าทางอังกฤษเนี่ยมักจะเป็นแบบนี้บ่อยครั้งถ้าหากว่าคุณไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ที่จะไปติดทีมชาติใหญ่ๆเนี่ยนะครับหรือว่าไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยพอมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็เหมือนทางเลือกเหมือนกันว่าอ้าวจะพิสูจน์ตัวเองที่นู่นหรือมาพิสูจน์ตัวเองที่นี่ซึ่งไม่มีฝั่งไหนชัวร์อยู่แล้วครับถ้าพูดกันตามตรงนะครับเพราะว่าทางบ้านเราเนี่ยมันก็ เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่ายังไม่เคยมาร่วมงานด้วยกันนะครับแล้วพอมาแล้วยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นแบบไหนอย่างไรแต่งานนี้รับรองว่ากดดันและตัดสินใจยากแน่นอนนะครับจากการเปิดเผยของอีกหนึ่งแหล่งข่าวเนี่ยนะครับพี่แมนโกสินทร์เนี่ยก็ได้เปิดเผยว่าจริงๆแล้วเนี่ยแอนโทนีฮัดสันเนี่ยรู้จักกับจู๊ดอยู่แล้วนะครับเมื่อเข้ามาคุมทีมชาติก็เลยพูดคุยกันนะครับแล้วก็เลือกทีมชาติไทยเลยแต่ติดตรงที่ช่วงนั้นเนี่ยตั้งเป้าจะพิสูจน์ตัวเองในสเปนก่อนแล้วพอคราวนี้อยู่ในลีกสเปนไม่ได้เล่นไม่ได้ลงนะครับซึ่งมันทำให้ฟอร์มการเล่นเนี่ยหดหายไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังมาเจอปัญหาการบาดเจ็บอีกก็ไม่รู้ว่าจะหายทันหรือเปล่าแต่เรื่องของเอกสารเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วนะเอกสารเนี่ยไม่ได้มีปัญหาใดๆก็มีการส่งไปยัง เอ เอฟ ซี แล้วน่าที่จะโอเค นะครับและทางประเทศไทยเนี่ยก็มีญาติของจู๊ดสุนทรัพย์เบลเนี่ยเยอะมากๆนะครับพี่ๆน้องๆ อาร์ อาร์ เนี่ยเขาก็อยู่กันที่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เนี่ยไม่น่าเป็นห่วงแต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงคือมันเจอทางเลือกเยอะเหลือเกินนะครับแล้วก็ยังมีอาการบาดเจ็บพ่วงมาเล็กน้อยด้วยนั่นเองส่วนความฟิตเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนแล้วกลับมาเนี่ยก็ต้องมาต่อสู้แข่งขันกับการลงสนามให้กับช้างศึกทีมชาติไทยอีกนะครับแล้วฟอร์มเนี่ยมันจะเต็มร้อยหรือเปล่าโอ้โหบอกได้เลยครับว่าทุกทางเลือกมีความเสี่ยงจริงๆสำหรับจู๊ดสุนทรัพย์เบลนะครับอ่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งชาตินะครับตอนนี้เนี่ยขนลุกกันทั้งวันแล้วนะครับมาเลเซียครับเพราะว่าเขายื่นเรื่องอุทธรณ์เกี่ยวกับนักเตะโอนสัญชาติไปแต่ว่าการตัดสินเนี่ยมันควรจะต้องออกมาตั้งแต่วันที่สามสิบตุลาคมแล้วแต่ตอนนี้มันยังไม่ออกมาแล้วอาจจะต้องใช้เวลาเพิ่มอีกสักเล็กน้อยแต่ทีนี้ครับทางสื่อต่างชาติเนี่ยนะครับหรือว่าสื่อตัวเองก็เริ่มจะรายงานแล้วเนี่ยนะครับว่าคุณน่าจะอุทธรณ์ไม่ผ่านนะครับฟีฟ่าเนี่ยอาจจะตัดสินว่ามีความผิดจริงเร็วๆนี้ครับสื่อต่างประเทศของอาร์เจนตินาเนี่ยนะครับก็ได้รายงานนะครับเปิดเผยชุดเอกสารที่ว่านักเตะของมาเลเซียหรือว่านักเตะของชาติเขาเนี่ยนะครับก็ฟาคุนโดกราเซียสเป็นผู้เล่นที่ลงเล่นให้กับทีมชาติมาเลเซียจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีสิทธิ์เล่นนะคือรายงานบอกว่าฟีฟ่าปฏิเสธการอุทธรณ์จากสหพันธ์ฟุตบอลมาเลเซียมาแล้วซึ่งตอนนี้เนี่ยมันจะเผชิญหน้ากับการลงโทษนะครับเพราะว่าไม่มีคุณสมบัติในการเล่นให้กับระดับนานาชาติหรือเล่นให้กับทีมชาติฟาคุนโดกราเซียสครับเล่นไปแล้วนะในการแข่งขันรอบสองของกลุ่ม F ในรอบคัดเลือกเอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบเจ็ด คราวนี้ก็ไปชนะเวียดนามถล่มทลายอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายนัดต้องบอกนะครับในการลงสนามไม่ว่าเจอกันเนปาลกระชับมิตรนะครับแคปเวิร์ดนะครับเจอเวียดนามเจอสิงคโปร์ปาเลสไตน์อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับคือฟีฟ่าเขาก็มองแล้วว่าเฮ้ยถ้าคุณไม่มีคุณสมบัติเนี่ยมันจะต้องถูกปรับแพ้ สามศูนย์ นะมาเลจะเจอหายนะนะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าถึงแม้ว่าคุณจะเป็นจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้ในกลุ่ม F ในการคัดเลือกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะแล้วคุณเอาชนะเข้าไป สี่ศูนย์ เนี่ยแต่มันจะกลับกลายเป็นว่าคุณจะแพ้ทุกรายการที่ลงเล่นแล้วก็แพ้ถึง สามศูนย์ ด้วยแล้วมันจะส่งผลกระทบต่อเนื่องนะครับอย่างยาวและอย่างใหญ่เลยนะครับเพราะว่ามีผลในทุกรายการที่เล่นนั่นเองนะครับการที่ฟีฟ่าเนี่ยยังไม่ได้ประกาศมาเนี่ยเขาให้เหตุผลว่าเออตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้บทสรุปแบบชัดเจนจริงๆแต่ว่าดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ยน่าจะไม่รอดนะครับแต่ว่าตอนนี้ฟีฟ่าอยากจะบอกว่าก่อนจะแบนเนี่ยต้องพินิจพิจารณาให้รอบคอบจะได้ไม่มีผิดพลาดอีกนะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าประกาศอะไรไปแล้วกลับคำตัดสินเนี่ยมันน่าจะยากนะตอนนี้ฟีฟ่าก็เลยยืนยันว่าอ่ะเดี๋ยวขอเช็คทุกสิ่งทุกอย่างให้เสร็จก่อนเนี่ยนะครับแล้วก็จะออกมาเปิดเผยแต่เอาตามตรงนะแฟนฟุตบอลมาเลเซียตอนนี้ก็กังวลมากๆแล้วเนี่ยไม่แพ้กับทีมชาติไทยเหมือนกันนะครับก็ก่อนแข่งเนี่ยเขาบอกว่า ฟีฟ่าไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้นะตอนนี้เนี่ยนำองค์กร จี เอส ไอ โอ ที่มีชื่อเสียงเนี่ยในการตรวจสอบเนี่ยนะครับมาพิจารณาคดีอิสระเพิ่มเติมผู้เล่นเจ็ดคนนี้เนี่ยจะโดนรวบรวมคำให้การและเปรียบเทียบข้อมูลจากบุคคลภายนอกและไต่สวนเพิ่มเติมว่าสรุปแล้วผิดจริงกี่คนหรืออาจจะผิดทั้งหมดหรืออาจจะไม่ผิดเลยก็เป็นได้แต่ถ้าดูจากทรงนี้แล้วสื่ออาร์เจนตินามาแฉเนี่ยบอกว่าเกิดที่อาร์เจนตินาไม่ได้เกิดที่มาเลเซียเนี่ยมันก็ต้องบอกว่าแปลกๆอยู่พอสมควรเหมือนกันครับขณะเดียวกันครับอีกหนึ่งเรื่องเนี่ยต้องบอกว่ามันก็แปลกเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยการตัดสินฟุตบอลในบ้านเรามีจังหวะ วี เอ อาร์ มีการตัดสินแต่ว่ามีการเรียกร้องว่าเฮ้ยเวลาตัดสินเสร็จแล้วเนี่ยดู วี เอ อาร์ อยากจะให้มีการประกาศผ่านไมโครโฟนหรือว่าออกทางด้านของลำโพงใหญ่ๆในสนามไปเลยว่า referee review แล้วเนี่ยมันเป็นแบบไหนยังไงนะครับมันจะได้ชัดกันไปเลยแบบ real time review นะครับหรือว่า real time การตัดสินแล้วก็ออกมาบอกทันทีเลยว่าฟาวหรือไม่ฟาวว่าเพราะอะไรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางด้านของผอ.ฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินนะครับคุณชัยวัฒน์นะครับกันสุธาเนี่ยออกมาเปิดเผยผ่านทางรายการ Referee Review ด้วยนะครับบอกว่าเนี่ยไอ้ข้อเนี้ยมันมีระเบียบข้อหนึ่งที่บังคับว่าด้วยการปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่การแข่งขันระบุว่าสโมสรสามารถร้องเรียนเจ้าหน้าที่จัดการแข่งขันได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจบการแข่งขันดังนั้นผู้ตัดสินที่เป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่นะครับการแข่งขันจะต้องรอรับการร้องเรียนหลังบอลจบ สี่สิบแปด ชั่วโมงจากนั้นเข้าสู่การพิจารณาของคณะอนุกรรมการประเมินการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ตัดสินที่ประชุมทุกวันพุธก่อนจะส่งเรื่องเข้าสู่การลงโทษของคณะพิจารณาวินัยมารยาทที่ประชุมทุกวันอังคารนะครับคือต้องบอกว่าทำให้ต้องรอการตัดสินเป็นที่ที่สุดก่อนเอาง่ายๆทำไม่ได้นะครับจะให้ประกาศประกาศออกมานี้ไม่ทำนะครับเพราะมันมีกฎข้อนี้ที่เขาชี้แจงว่ามันมีให้ไปถ้าคุณอยากฟ้องคุณก็ไปรอ สี่สิบแปด ชั่วโมงสิในเนี้ยคุณก็ไปชี้แจงเอาแต่ว่าถ้าจะให้มารีวิวแล้วเนี่ยทำไม่ได้นะครับหลังจากดู วี เอ อาร์ อันนี้มันก็เอ๊ะเหมือนกันนะมันก็เอ๊ะหลายๆเอ๊ะเหมือนกันนะฮะเพราะเขาให้เหตุผลว่าหากอธิบายทันทีอาจเป็นการชี้นำและมีผลต่อการร้องเรียนของสโมสรอันนี้ก็ไม่ค่อยเข้าใจนะแต่ชี้แจงมาอย่างนี้ขณะเดียวกันหากคำอธิบายตรงข้ามกับการตัดสินของคณะอนุกรรมการประเมินการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ตัดสินและคณะพิจารณาวินัยมารยาทก็จะสร้างความสับสนได้ก็เรียกได้ว่ากลัวตัดสินไม่เหมือนกันเพราะว่าถ้ากรรมการบอกไม่ฟาวแต่พอเขาไปร้องเรียนอีกทีนึงแล้วกลายเป็นให้ฟาวมันจะสับสนอารมณ์ประมาณนี้แต่เอาจริงนะ มันน่าจะทำได้มันน่าจะทำได้อยู่ที่ว่าจะสามารถทำยังไงให้มันทำได้และให้มันเกิดขึ้นจริงได้หรือเปล่านะครับส่วนอนาคตจะมีอธิบายแบบเรียลไทม์ไหมเขาก็ชี้แจงอยู่ว่าด้วยข้อบังคับก็คงจะต้องไปว่ากันตรงนู้นก่อนแล้วก็ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับอ่ะเนี่ยก็คือข่าวสารที่นำมาฝากทั้งหมดยังไงก็ฝากติดตามได้นะครับโดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ ใครอยากได้ทาวน์โฮม สาม ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ